ผมเตะตาคันนี้มากนะครับ Suzuki Fronx ที่เขาแต่งเป็นสไตล์เหมือนแบบกึ่งๆออฟโรดแบบเนี้ยนะล้อท่อโหลดอะผมว่าจบ ผมคิดว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยก็น่าจะมีอู่แต่งอะไรเงี้ยและนี่คืออีกหนึ่งไฮไลท์ถ้าเกิดคุณมาบูธ Suzuki นะเขามาพร้อม partner คือ Ducati ถ้าเกิดคุณไปตาม outlet คุณไปตามงานที่เป็นแบบ food truck เนี่ยคุณจะเห็นนะฮะตัว Carry ที่เป็นตัว Ducati แบบนี้ ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง cokey p ผู้ชม สวัสดีจากงาน Motor Expo 2025 นะครับบูธ Suzuki เนี่ยเรียกได้ว่าครั้งนี้นะครับเขาเรียกว่าคึกคืนมาก ๆ เลยเพราะเขาเพิ่งเปิดตัวนะตัว Suzuki Fronx ไปแล้วผมก็ไปขับมาแล้วนะฮะที่สปปลาวเนาะเป็นรถอีกคันหนึ่งที่เรื่องช่วงล่างเรื่องการขับขี่เนี่ยถือว่าโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับเป็นอีกหนึ่งคันที่ถือว่าซื้อมาใช้แล้วสบายใจนะครับแล้วในงานครั้งนี้นะทาง Suzuki เขานำตัวนี้เลยนี่ KTN Racing Garage นะครับที่จะแต่งโชว์เนี่ยนะครับมาโชว์ตัวเพราะว่าเดี๋ยวช่วงประมาณวันที่ 18-20 ธันวาคมเนี่ยเขาจะไปแข่ง Endurance ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอิเดมิสึนั่นเองนะซึ่งถ้าเกิดใครรู้ว่าซีรีส์นี้เนี่ย การแข่งขันเป็นไง น่าจะรู้กันดีว่า โอ้โห ดูเดือดเผ็ดมันแน่นอนนะ ผมไปมาเกือบทุกปีอยู่แล้วนะก็เดี๋ยวเราพาชมคันจริง และเดี๋ยวผมจะพาทัวร์บูธครั้งนี้นะครับว่าที่ Motor Expo เนี่ย Suzuki เนี่ยมีแคมเปญอะไรพิเศษบ้าง เพราะว่าเขาไม่ได้มีแค่ Fronx เขามี Fronx เขามี Swift ในโปรโมชั่นพิเศษนะเขามีตัว Suzuki Jimny นะครับที่มีราคาพิเศษด้วย 50 คันเท่านั้น และที่สำคัญนะผู้ชม Suzuki Carry เนี่ยรถเพื่อการพาณิชย์นะเขามีแคมเปญพิเศษด้วยใครที่กำลังแบบหาธุรกิจเพิ่มเติมของคุณนะฮะมาติดต่อที่นี่ได้ด้วยนะน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวพาไปทัวร์กันนะก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจ cokey p ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเดี๋ยวเราพาไปทัวร์บูธ Suzuki ที่งาน Motor Expo กันเลยครับผู้ชมพูดตรงๆนะว่า Suzuki Fronx เนี่ยพอโหลดซิ่งอ่ะผมว่ามันเข้ากับรถเขามากๆเลย จริงๆ ทรงของ Suzuki Fronx เนี่ยจะเป็นยกสูงเปลี่ยนยางเป็น all terrain แล้วก็ติดพวก กันชนด้านหน้านะครับติดพวก rack นะติดตัว box ด้านบนเนี่ยก็เท่แต่ถ้าเกิดคุณจะโหลดซิ่งก็ได้ทรงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนี่เป็นเขาเรียกว่าต้นแบบของใครหลาย ๆ คนได้เลยนะครับและนี่คือ KTN Racing Garage นะครับของบางหวังนั่นเองนะถ้าเกิดใครรู้จักจริง ๆ ต้องเล่าแบบนี้ก่อนแล้วกันว่า KTN Racing Garage เนี่ยเขา เอารถ Suzuki เขาใช้มาตั้งนานแล้วเนาะตั้งแต่ Suzuki Swift Suzuki Ciaz ใช่ไหมที่เขาซื้อไปเพื่อแต่งแข่งขันเนี่ยและครั้งนี้เขาถูกใจไงเขาใช้มาตลอด พอ Fronx ออกเขาเลยจัดตัว Fronx อีกครั้งหนึ่งเพื่อไปแข่ง Endurance นะประมาณปลายปีนี้ 18-20 ธันวาคมนี้ที่บุรีรัมย์เรามาดูดีกว่าว่าคอนเซปต์การตกแต่งเขาประมาณไหนนะครับรายละเอียดลึกๆเนี่ยนะเดี๋ยวขอติดไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราจะพาทัวร์นะครับว่าคันจริงๆเนี่ยพอแต่งออกมาแล้วเจ๋งในรูปแบบไหนบ้างนะครับอ่ะสติกเกอร์นี้ตามแบบฉบับนะสปอนเซอร์นะตามสไตล์รถซิ่งรถแข่งของเขา แล้วก็เรื่องของรูปลักษณ์ตัวรถเนี่ย ถ้าเกิดคุณดูนะ เขาไม่ได้ปรับอะไรเยอะเลย เพราะ Fronx เนี่ยด้านนอกเนี่ยมาทรงค่อนข้างดีอยู่แล้ว กระจังหน้าขนาดใหญ่สี gloss black นะครับ โลโก้ Suzuki นี่ แล้วก็ตัวนี้เป็นงานโครเมียม นะส่วนด้านข้างก็ที่เคยรีวิวไว้นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว Daytime Running Light กับไฟหน้าก็มาแบบครบๆเลย นะครับ ส่วนด้านล่างตรงเนี้ยเติมลิ้นนิดนึงนี่เป็นลิ้นคาร์บอนนะครับเพื่อช่วยเรื่องของการจัดการนะระบบ aerodynamic นะพร้อมกับการเข้าตรงนี้ อินเตอร์ด้านล่างนะฮะอ่ะโดยรวมด้านหน้าพอรถเขาโหลดเตี้ยลงมาเนี่ยเฮ้ยผมว่าซิ่งขึ้นเยอะเลย พาไปดูด้านข้างต่อดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนี่ คุณดูตัวล้อเขา ล้อเขาทรงมาแบบนี้เลยนะฮะโหลดซิ่งนี่ bumper ตรงนี้ก็จะเป็นตัวคาร์บอนนะที่เขาคลุมมาตัวล้อนี่ Nexter ให้มา จริง ๆ อย่างที่บอกแหละว่าพอมันเป็นรถที่มันโหลดซิ่งเนี่ยทรงโคตรได้เลยนะครับอ่ะขึ้นมา กระจกมองข้างนี่ไม่ได้ปรับอะไรคลุมตัวสติกเกอร์ wrap ไปเฉยนะครับแล้วก็ดู fitment เขาดิ อย่างที่บอกไปอะว่าพอเป็นทรงเขาเนี่ยที่เมื่อคุณซื้อคันนี้มาล้อท่อโหลดอะผมว่าจบไม่ต้องแต่งอะไรเยอะเนี่ยเห็นป่ะยืนเท่ๆแบบนี้เลยนะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้โหลดซิ่งเขาก็เป็นรถสไตล์แบบ crossover ที่ลุยได้ประมาณนึง อีกจุดหนึ่งที่ด้านหลังเขาแต่งผมคิดว่าสวยมากสำหรับ Fronx นะ เติมนี่เข้าไป wing หลัง นี่ผมคิดว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยก็น่าจะมีนะฮะอู่แต่งอะไรเงี้ยดีไซน์ที่มันมีรูปแบบที่มันเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับนี่มีตัว shark fin 5 จุดเพื่อรีดตัว aerodynamic หลังคา นะครับพอลมผ่านมาเสร็จปุ๊บเจอ wing หลังนะครับพอลมผ่านตรงนี้ก็จะกดลงให้มันมีตัว downforce ที่ดีขึ้นในการขับขี่ นะครับส่วนจุดตรงนี้เลยนี่ที่จะพาชม ไฟท้ายของ Suzuki Fronx เนี่ยเขาเป็น LED bar ยาวแบบนี้อยู่แล้ว สวยมาก จุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็diffuser ด้านหลังนะฮะเป็นตัว จริงๆต้องบอกว่าเป็น part ปกติ แต่เขาคลุมตัว คาร์บอนแบบนี้มาให้แล้วก็ปลายท่อ Nitto นะฮะคือทรงได้เลย นะครับจัด fitment ล้อดีๆนะฮะใส่ท่อโหลดนิดหน่อยนะฮะส่วนภายในก็มาในสไตล์ที่เขาใช้แข่งตัว Endurance อยู่แล้วนะ 12 ชั่วโมงที่บุรีรัมย์ที่บอกไปนะครับว่า 18-20 ธันวาคมนี้ เอาใจช่วยทีมเนี่ยฮะ KTN Racing Garage ด้วย ภายในเนี่ยก็จะมีการปรับไม่ว่าจะเป็นตัวพวงมาลัยนะฮะที่เป็นตัว Alcantara แบบนี้ ส่วนเบาะนั่งตามสไตล์รถแข่ง อยากรู้เลยผู้ชมพอไปแข่งจริงในสนามเนี่ยนะฮะเรื่อง performance เขาจะไปได้ขนาดไหนนะ ฮะส่วนสเปคแรงม้าแรงบิด แล้วก็เรื่องของความเป็น power train เนี่ยนะขอติดไว้ก่อน เพราะว่าตอนนี้เบื้องต้นยังไม่รู้ว่าเขาปรับจูนอะไรยังไงบ้าง นะครับแต่อันเนี้ยเรามาดูภาพลักษณ์ว่าทรงพอตัว Fronx เอามาแต่งโหลดซิ่งแบบเนี้ยได้ประมาณนี้ ทีนี้พอดูตัวแต่งใช่ไหมเดี๋ยวเราพาไปดูตัว standard นะครับ recap นิดนึงแล้วกันว่าเรื่องราคาเรื่องสเปคต่างๆเป็นไง เพราะว่าเคยรีวิวไว้บ่อยแล้ว ไปลองขับมาแล้วด้วยนะครับนี่ดูคันนี้ต่อ คันนี้คือ Suzuki Fronx Standard นะครับซึ่งคันเมื่อกี้แต่งคันเนี้ยคือรถเดิมๆเลยนะแล้วก็สีของเขานี่ก็เป็นสีไฮไลท์นะซึ่งไปขับมาแล้วที่สปปลาวต้องบอกตรงๆว่า Fronx เนี่ย เป็นรถที่ถ้าเกิดคุณได้ลองขับเนี่ยคุณจะรู้แล้วความเป็น Suzuki ที่ผมพูดมาเสมอ ผมก็ใช้ Swift อยู่คันหนึ่งใช้งานมาแบบ 13-14 ปีวิ่งไปเกือบ150,000ไม่ได้มีอะไรที่ต้องเปลี่ยนเยอะเลย เปลี่ยนแพงสุดคือยางรองแท่นเครื่องเปลี่ยนไปประมาณ 3 ชุดนะครับแค่นั้นเลยไม่ได้มีอะไรที่จะต้องมากังวลว่าเฮ้ยใช้แล้วจะเสียหรือจะอะไรไหมแล้วผมเชื่อว่า Fronx ก็จะมาในคอนเซปต์นั้นคือซื้อมาใช้ซื้อมาเน้นความอุ่นใจในการใช้งานนะครับนี่ส่งมาแบบนี้ นะครับแล้วก็แคมเปญพิเศษเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังตอนช่วงท้ายคลิปด้วยนะฮะว่า Fronx Swift XL7 นะฮะ Jimny หรือแม้กระทั่งนะฮะ Carry ที่เขามีแคมเปญพิเศษเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างต่อว่ามีรุ่นไหนอีกปะลุย ทีนี้ผู้ชมนอกจากจะมีตัว Fronx ที่แต่งนะของ KTN นะฮะ Racing Garage หรือบางหวังแล้วนะฮะมี Fronx รุ่นปกติ แล้วก็ตรงกลางเวทีเนี่ยมี Fronx ที่เป็นแบบสีดำด้านด้วยนะฮะ XL7 ตัวนี้ก็น่าสนใจมากๆนะเข้ามาพร้อมแคมเปญผ่อนสูงสุด 99 เดือนเลยนะฮะ 799,000 บาท หรือ อันนี้รถยอดนิยมตลอดกาลของ Suzuki เขานะครับ Swift นี่เขาก็แต่งมาโชว์ ซึ่งเอาจริงนะ ผมว่างานครั้งเนี้ย Swift ครั้งเนี้ยโดนเส้นว่ะนะได้สีได้ล้อได้แบบเนี้ยลงตัวไม่น้อยเลยนะครับ 567,000 บาท ก็มีแคมเปญผ่อน 99 เดือนเช่นเดียวกัน และนี่คืออีกหนึ่งไฮไลท์ ถ้าเกิดคุณมาบูธ Suzuki นะ คุณจะเจอ Carry อยู่ตลอดอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็ในทุกๆ ปีเนี่ยก็จะมีคอนเซปต์ของ Carry ที่นำมาโชว์เป็นรถต้นแบบนะฮะ รถ ตัดขนสุนัข รถนู่นนี่นั่นในการทำธุรกิจนะ แต่ครั้งนี้พิเศษกว่าใครเลย เพราะว่า Carry เนี่ยเขามาพร้อมนะฮะ partner คือดูคาติม ถ้าเกิดคุณไปตาม outlet คุณไปตามงานที่เป็นแบบ food truck เนี่ยคุณจะเห็นนะฮะตัว Carry ที่เป็นตัวดูคาติมแบบนี้นะแล้วถ้าเกิดคุณแบบว่าเฮ้ยตอนเนี้ยไม่รู้จะทำธุรกิจอะไร คุณมานะสอบถามที่นี่ได้ เพราะว่ารถคันนี้คุณสามารถซื้อ Suzuki Carry พร้อมดิว นะครับ partner แฟรนไชส์ของดูคาติมได้เลย ส่วนราคาเนี่ยนะฮะในความเป็น partner เนี่ยเดี๋ยวสอบถามอีกทีหนึ่งนะฮะทาง Suzuki เขาว่ามีราคายังไงขั้นตอนต่างๆ เป็นยังไง แต่เราพาชมดีกว่าว่ารถคันนี้เขาทำอะไรได้บ้าง ผมกินบ่อยนะ เวลาไป outlet เนี่ยนะครับเขาชอบไปจอดขายก็นี่ ข้างในก็เป็น standard มันไม่ใช่แค่ข้างนอกเห็นไหมตัวเบาะนั่งเนี่ยเขาก็จะทำคู่สีที่เป็นสไตล์เหมือนแบบ โทนแบบ earth tone อ่ะนะเป็นครีมเป็นกาแฟอะไรแบบนี้เป็นคาราเมล ซึ่งเฮ้ยผมว่ามันลงตัวนะ และ Carry โฉมนี้นะครับก็มีความใหญ่มากขึ้น สามารถนั่งได้สบายมากขึ้น เบาะโดยสารตอนหน้าเนี่ยก็สามารถนะครับนั่งได้แบบสบายๆ3ท่านนะนี่ตรงนี้นั่งได้ 2 ท่านเลย นะครับก็เป็นเกียร์ manual เนาะ ข้างหน้าจะมีตัวสวิตช์ควบคุมพวกระบบไฟต่างๆนะครับนี่ อีกหนึ่งไฮไลท์ ของดูคาติมเขาอันนี้เดี๋ยวสอบถามว่าเวลาคุณจะเป็นแฟรนไชส์เขาเนี่ยราคาเท่าไหร่ยังไงบ้าง ใครเคยทานนะฮะไอติมดูคาติมไอติมไม่อ้วนบ้างลองมาแชร์กันหน่อย ว่าคุณชอบรสอะไร ผมชอบโคนที่เป็น soft cone ช็อกโกแลตอะรสชาติดีนะครับแล้วเขามารสใหม่ด้วยนี่เป็นโยเกิร์ต two-tone ดูด้านหลังกันหน่อยว่าเขาทำอะไรบ้าง ผมจะขึ้นไปให้ดูนะ สมมุติแบบเฮ้ยอยากทำธุรกิจเพิ่มเติม เป็นพ่อค้าขายไอติมนี่ ขึ้นไป ยืนได้สบายๆเลยนะครับ นี่คือภายในพื้นที่ด้านหลังก็เป็นพ่อค้าเต็มตัวได้นะครับเนี่ยยืนสบายๆกดไอติมปั๊บแล้วก็แจก นะครับจริงๆผมว่าเดี๋ยวดีลไว้เอาไปแจกเด็กๆดีกว่าวันเด็กปีหน้านะครับลองสอบถามราคาได้นะผมว่าเป็นรถในเชิงพาณิชย์ที่ถ้าเกิดคุณกำลังอยากจะทำธุรกิจอะไรเพิ่มเติมเนี่ยมาสอบถามได้นะครับหรือจริงๆแล้วซื้อรถเปล่าไปแล้วก็ไปต่อเป็นธุรกิจอื่นก็ได้นะครับมาสอบถามได้ที่บูธเลยนะทีนี้เดี๋ยวเราพาไปดูอีกหนึ่งไฮไลท์ Suzuki Jimny ที่ตอนเนี้ยมีราคาพิเศษ 50 คันนะแล้วเขาแต่งโชว์ด้วยในงานครั้งนี้นะไปดูด้านนู้นกันต่อครับ ผมเตะตาคันนี้มากนะครับ Suzuki Fronx ที่เขาแต่งเป็นสไตล์เหมือนแบบกึ่งๆออฟโรดแบบเนี้ยนะกับยางตัว All Terrain แล้วก็ติด rack ด้านบนพร้อมกับตัว box นะไว้บรรทุกของทรงนี้ก็เข้านะ คือคันด้านหน้าบูธนะที่เป็นสาย racing เนี่ย KTN Garage นะฮะก็เข้าแต่แต่งแบบนี้ก็ได้เลยนะครับ แค่เปลี่ยนตัวยางนะเป็น AT แล้วก็ติดแค่เนี้ยทรงเปลี่ยนเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งคันที่เอามาแต่งโชว์แล้วผมรู้สึกว่าให้มันลงตัวนะผมว่าสายเนี่ยน่าจะแต่งกันเยอะ เพราะสายรถซิ่งเนี่ยเอาจริงๆพอมันเตี้ยใช่ไหมมันอาจจะแบบขับลำบากนิดนึงแต่นะเขาเป็นรถที่ใช้ในการแข่งขัน endurance นั่นเองนะครับนี่ด้านหน้าไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเลยนะครับเปลี่ยนแค่ล้อและยางแล้วก็ติด rack นะครับกับตัว box ด้านบนนะกับตัวกันศาสตร์ แค่เนี้ยทรงเปลี่ยนแล้วนะทีนี้ อีกหนึ่งไฮไลท์เลยนะครับของ Suzuki ครั้งนี้เลยคือ Suzuki Jimny นะที่เขาเพิ่งเปิดราคาไปเป็นราคาพิเศษ 50 คันนะครับลองมาสอบถามที่บูธอีกทีหนึ่งว่าตอนนี้เหลือกี่คัน เพราะว่า ราคาดีมาก Jimny ตอนนี้คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ในงบประมาณราคาที่ drop ลงมาจากเดิมประมาณ1.7 ล้านกว่าๆตอนนี้เหลือประมาณแบบ 1450 นะครับกับสีที่เลือกได้จะเป็นโทนเดียวหรือ two-tone นะครับลองมาสอบถามอีกทีหนึ่งก็เป็นอีกหนึ่งคันที่บอกตรงๆว่าเป็น boy toy คือซื้อไปขับได้ทรง boxy รถยกสูงแล้ว Suzuki Jimny เนี่ยเป็นรถที่แบบไม่ได้แบบก๊อกแก๊กนะ คือเขาลุยได้จริง ระบบขับ 4 นะระบบส่งกำลังต่างๆ เขาไปได้ แล้วก็เรื่อง overhang ต่างๆ ไปได้ แต่คันนี้จะพิเศษนิดนึงตรงที่เขาเอาตัว Jimny เนี่ยมาแต่งโชว์ ทรงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยเป็นสไตล์เรโทรเห็นปะ กระจังหน้าเปลี่ยนนะตรงขอบไฟหน้าตรงนี้เปลี่ยนหมดเลย แล้วก็ ภาพลักษณ์รอบคันเนี่ยก็จะเป็นในอีกสไตล์หนึ่ง นะครับ นี่สวยเลยนะเปลี่ยนล้อเป็นตัว AT ด้วยนะฮะ นี่ได้ทรงอันนี้เป็นตัว 3 ประตูนะครับ Jimny เนี่ยเคยเป็นรถในฝันผมนะ แต่ตอนนั้นคืองบประมาณผมไม่เพียงพอไงตอนนั้นมัน1.7 ล้านกว่า แต่ตอนนี้มัน drop ลงมาเหลือ1.4 ล้านก็น่าจะเป็นเจ้าของได้ไม่ยากเย็นนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมไปพูดนะเรื่องของแคมเปญดีกว่าว่าครั้งนี้แต่ละคันมีจุดไหนน่าสนใจบ้างนะครับ ไปลุยกันต่อครับ ทีนี้ผู้ชมเรื่องของแคมเปญนะฮะสำหรับงาน Motor Expo นะ 2025 ครั้งนี้บูธ Suzuki เนี่ยก็ยกทัพรถยนต์มาโชว์ ครบทุก line-up เลย แล้วก็มีแคมเปญพิเศษทุกรุ่นด้วยนะ ผมเริ่มต้นที่ All New Suzuki Fronx กันก่อน ราคาพิเศษเริ่มต้นนะครับ689,000 บาทนะครับ ฟรีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 3,000 บาท แล้วก็รับสิทธิพิเศษเลยสำหรับโปรแกรมบำรุงรักษา Suzuki Fronx Maintenance Package นะครับ เริ่มต้นเพียง 2,990 บาทนะ พร้อมดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 1.99% ฟรีประกันภัยชั้น 1 ปีแรกและบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงนะนาน 3 ปีด้วย ทางด้าน Suzuki Swift ล่ะ ราคาพิเศษเริ่มต้นนะครับ 567,000 บาทนะครับ มาพร้อมการเลือกรับสิทธิพิเศษนะฮะ Suzuki Worry Free โปรแกรม ไม่ว่าจะเป็นตัว Exclusive Maintenance Service 7 ปี ฟรี Suzuki Warranty 7 ปี ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 7 ปีนะครับ พร้อมผ่อนนานสูงสุด 99 เดือนเลยนะครับ เดือนละ 5,462 บาทเท่านั้นเอง หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษนะฮะ เริ่มที่ 0%พิเศษเฉพาะรุ่น Suzuki Swift GLX นะครับ ฟรีกล้องบันทึกภาพด้านหน้ารถนะมูลค่า 5,885 บาท แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้น 1 ปีแรกเลย ทางด้าน Suzuki XL7 Hybrid นะครับ ราคาพิเศษเริ่มต้น 799,000 บาทนะฮะ รับส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่าสูงสุด 10,000 บาท พร้อมเลือกรับข้อเสนอผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 7,888 บาทนะครับ หรือผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน เดือนละ 8,146 บาท แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้น 1 ปีแรก และก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 3 ปีนะครับ หรือ Suzuki Celerio รถไซส์เล็กที่ขับสนุก แล้วก็ได้เรื่องของอัตราบริโภคน้ำมันที่ยอดเยี่ยมด้วยนะครับ Celerio เนี่ยเริ่มต้นแค่ 319,900 นะครับ พร้อมเลือกรับข้อเสนอผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 2,999 บาท 3,000 บาท คุณได้รถคันเล็กแล้วใช่ไหมหรือผ่อนนานสูงสุด 99 เดือนนะเดือนละ 3,302 บาท ฟรีประกันภัยชั้น 1 ปีแรก และบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง นาน 3 ปี และท้ายสุดผู้ชมรถเพื่อเชิงพาณิชย์นะฮะ Suzuki Carry ราคา 395,000 บาทนะครับ รับข้อเสนอส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่าสูงสุด 20,000 บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษเริ่ม 1.99%นาน 60 เดือน หรือรับข้อเสนอผ่อนเริ่มต้นวันละ 222 บาท ฟรีประกันภัยชั้น 1 ปีแรกนะฮะและท้ายสุดเลย Suzuki Jimny นะครับราคาพิเศษเริ่มต้น 1,450,000 บาท มีแค่ 50 คัน ลองมาสอบถามอีกทีหนึ่งนะว่าตอนนี้เหลือกี่คัน ฟรีประกันภัยชั้น 1 ปีแรก แล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง นาน 7 ปีเลย และนี่คือทั้งหมดของบูธซูซูกินะครับในงาน Motor Expo บอกเลยว่าครั้งนี้จุกๆนะครับแล้วก็มาดูตัว Fronx ที่มีการตกแต่งหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์ได้เลยนะครับก็อย่าลืมมางาน Motor Expo สนใจรถที่ใช้งานสบายใจนะครับแล้วก็มีทางเลือกให้เยอะแยะมากมายเลยนะครับอย่าลืมมาบูธซูซูกิด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ